ถ้ามาจากเส้นลำลูกกาอยู่ตรงลำลูกกา30เลยลำลูกกา30มานิดนึงครับเลี้ยวเข้าถนนเฉลิมพงศ์200 เมตรอยู่ซ้ายมือ
โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ลำลูกกานะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ลำลูกกา วันนี้ผมจะพามาร้านเกมนะ เป็นร้านเพื่อนในวงการนะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยก็เปิดหน้าร้านแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมีชื่อร้านว่า K2 Game Store นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าด้านในมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวทุกคนพร้อมแล้วมากันเลยครับโอเค โอเคทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในร้านแล้วนะครับ นี่นะครับ คุณเคนะครับผม
สวัสดีครับ
นี่เลย อันนี้เป็นคุณเคใช่ไหมเราชื่อคุณเคใช่ไหม
ใช่ครับผมเคเจ้าของร้าน
ใช่จริงๆเนี่ยผมกับคุณเคเนี่ยเราซื้อขายกันมาโหนานนะ
ใช่ครับ
คือหลายๆคนที่ถามผมว่าเฮ้ยพี่แผ่นไม่มีเลยเหรอทำไมแผ่นหมดอยากรู้ใช่ไหมว่าแผ่นผมหายไปไหนหมดนี่เลยครับ คือคุณเคเนี่ยเขาจะคอยรับซื้อแผ่นจากผมเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเรารู้จักกันมาเป็นปีแต่ว่าเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรก
ใช่ครับผมเพิ่งแบบจริงๆผมรู้จักพี่นิวมานานแล้วครับประมาณ3-4 ปีแต่ว่าวันนี้ถือว่ามีร้านก็เลยถือโอกาสให้พี่นิวแบบมาหา
นี่นะครับอันนี้ก็คือบรรยากาศในร้านคร่าวๆของคุณเคคุณเคเปิดมานานไหมครับร้านที่นี่
เปิดมาได้ประมาณเดือนเดียวครับ
อ๋อประมาณ1 เดือนใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็เราทำเนี่ยส่วนใหญ่เราขายเป็นเครื่องแบบมือหนึ่งมือสองครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องมือสองครับมือหนึ่งมีบ้างแต่ว่าไม่ได้เน้นครับจะเป็นเครื่องมือสองส่วน
อ๋อเราจะเน้นเป็นมือสองแล้วก็ร้านก็ตกแต่งสวยมากแล้วก็จะมีพวก PS4 เป็นเนี่ยครับทุกคนลองดู จะมีพวก PS4 นะครับผมมี PS4 PS5 นะครับแล้วก็มี Xbox ด้วยแล้วก็มี Nintendo Switch ด้วยนะครับซึ่งปกติคุณเคอยู่ร้านเองเลยไหม
ปกติผมจะอยู่ร้านเองเป็นหลักๆครับแล้วก็จะมีน้องมาช่วยบ้างครับแต่ว่า
อ๋อ
สักเดือนนึงไม่กี่รอบแต่ว่าจะเป็นผมเนี่ยครับหลัก
อ๋อหลักๆก็เป็นเราแล้วก็โหนี่แผ่นเกมเยอะนะทุกคนลองมาดู แผ่นเกม Nintendo Switch นะครับอันนี้เป็นแผ่นมือหนึ่งมือสองไหมหรือว่าส่วนใหญ่ก็มือสอง
ๆเป็นแผ่นมือสองซะส่วนใหญ่ครับเกือบประมาณ90%ได้
เป็นแผ่นมือสองสภาพดีนะครับแล้วก็ร้านนี้ค่อนข้างตกแต่งสะอาดมากลองดูตรงนี้ก็จะเป็นพวกแผ่นเกมเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นพวกแผ่น PlayStation 4 นะครับ PS4 PS5 แล้วก็พวก Accessory ก็มีสายชาร์จ นะครับมีพวกจอยด้วยนะสวยๆเลยมีหูฟังมีกล้องแท่นชาร์จมีเคสมี ค่อนข้างที่จะครบมากแล้วก็นี่คืออะไรครับคุณเคอันนี้คือ
ไอ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเกมอะครับเอาไว้ให้ลูกค้าเขา มาลองหรือว่าบางทีลูกค้าเขาสั่งตัวเครื่องเกมของเราเนี่ยครับจากร้านเขาก็เอา
อ๋อ ก็คือว่าเป็นไว้
อ่า
test
เออประมาณนั้นครับใช่มีทีวีมีอะไรให้
ไว้ test สินค้าของลูกค้า อันนี้จะเป็น Xbox นะซึ่งผมเองอ่ะไม่ได้ขายนะ Xbox อ่ะ
อ่า
ลูกค้าถามผมเยอะเหมือนกันนะ Xbox แต่ว่า รู้สึกว่ามันไม่ค่อยใช่ไม่ใช่แนวอะไร
ใช่ไหมแนวนานๆทีก็มีเข้ามาครับเองบอก
หลักๆหลักๆของผมเนี่ยก็จะเป็นPlayStation แล้วก็ Nintendo Switch บ้างนะอันนี้เรารับซ่อมได้ไหมทางร้าน
รับครับรับซ่อมเหมือนกัน
ซ่อมนี่ซ่อมเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
ก็จะมีของส่วนใหญ่จะเป็นPS4 ครับตอนนี้ผมกำลัง ส่วนใหญ่รับหลักๆเลยจะเป็น PS4 แต่ว่าไอ้พวก Nintendo พวก PS5 อะไรอย่างนี้ก็ทยอยเป็นงานง่ายๆครับยังไม่ได้ยากมาก
อ๋อก็แค่แบบอย่างเช่นจอยรวนอะไรอย่างนี้ก็พอได
จอยรวน้ เครื่องทำความสะอาดเครื่องอะไรอย่างนี้ใช่ประมาณ
ซิลิโคนใครที่มีปัญหา PlayStation 4 เสียงพัดลมดังติดต่อมาได้นะ
ครับยินดีครับ
รับทำใช่ไหมครับแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญนะคือไม่ได้ไกลจากกรุงเทพเลยอันนี้อ่ะเดี๋ยวคุณเคลองบอกหน่อยว่าร้านคุณเคอยู่ตรงแถวไหนอะไรยังไง
ใช่ อ๋อถ้าร้านนะครับถ้ามาจากเส้นลำลูกกาอยู่ตรงลำลูกกา30เลยลำลูกกา30มานิดนึงครับเลี้ยวเข้าถนนเฉลิมพงศ์200เมตรอยู่ซ้ายมือ
อ่า
แต่ว่าถ้ามาจากเส้นสายใหม่อะครับก็คือเลยโรงพยาบาลลงสะพานมา อย่าอยู่ติดกับซอยร่วมบุญ4อยู่ขวามือครับ
อ๋อครับผมก็คือร้านอยู่ริมถนนเลยนะทุกคนแล้วก็ที่จอดรถสะดวกด้วย นะครับที่จอดรถก็สะดวกอ่ะคุณเคผมขอถามนิดนึงทำไมอยู่ๆเราถึงมาขายเกม
อ๋อจริงๆผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมอยู่แล้วครับเล่นตั้งแต่ Play 1เลยครับ
อ่า
Play 1 Play 2แล้วล้างยาวมา Play 4ครับแล้วก็สะสมมาเรื่อยๆครับพอดีชอบเล่นเกมแล้วก็มีแผ่น
อ๋อ อืมครับผมเราก็เลยก็คล้ายๆคล้ายๆกับผมนะทุกคนจริงๆผมจุดเริ่มต้นเนี่ยผมก็ชอบเล่นเกมเหมือนกัน
อ๋อ
แล้วก็ช่วงสมัยย้อนไปน่าจะสักประมาณร่วมๆ20 ปีผมเคยเป็นพนักงานไอ้รับแลกเหรียญสมัยก่อนมันจะมีร้านเกม
อ๋อ
ที่ว่าชั่วโมงละ20 บาท ผมเป็นพนักงานดูแลร้าน
อ๋อ
และจุดเริ่มต้นของผมเนี่ยคือผมจำได้เลยตอนนั้นผมมีเพย์ทูอยู่เครื่องหนึ่งทุกคน ผมซื้อมาเล่นซื้อมาเล่นนั่นแหละแล้วสมัยก่อนมันจะมีแอปขายดีกำลังดังขายดี .com
อ๋อรู้จักครับ
ผมลองโพสต์ขายดูแบบเฮ้ยขายได้นี่หว่า ทีนี้แล้วพอเราเห็นเอ้ยมันขายได้เราก็เลยเริ่มผมนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นผมเลยกับการขายเกมน่าจะรวมๆ10 ปีละก็คือซื้อมาตอนเมื่อก่อนก็อาจจะเหมือนคุณเห็นป่ะเราซื้อมาเล่น เขาเรียกว่าอะไรเล่นไปขายไป
อ๋อ
ซื้อมาเล่นไปขายไปก็แบบเออทีนี้เอ้ยมันก็โอเคโอเคแล้วก็เลยแบบ พอเราเริ่มแบบและอีกอย่างหนึ่งผมก็พอมีความรู้นิดหน่อยพอเล่าคุกกี้อยู่กับเกมร้านเกมมาตั้งแต่เด็กก็เลยเออลองทำดูก็เลยแบบ
อืม
ถามว่าทำเต็มตัวไหมจริงๆก็ไม่ได้ทำเต็มตัวนะผมก็มีงานที่ผมทำอยู่เหมือนกันอย่างคุณเคนเนี่ยทำเต็มตัวไหมครับถือว่าทำเต็มตัวไหมทุกวันนี้
ทุกวันนี้ก็ทำเต็มตัวแล้วครับปกติมีงานประจำทำครับ
อ๋อก็เลยปลีกตัวออกมาคืออยู่เฝ้าร้านเองเลย
ก็ ใช่ครับดูแลร้านเอง
ดูแลร้าน อ๋อก็ร้านก็สวยนะทุกคนใครที่อยู่ใกล้ๆละแวกนี้ก็มาได้จุดเด่นใกล้ๆร้านเนี่ยคืออะไรดีดรีมเวิลด์ไหมถือว่าไกลไหม
ก็ถือว่าไกลครับถ้าจุดเด่นใกล้ๆร้านเลยนะครับ
จุด
ก็จะเป็นตรงตลาดแล้วกันครับตลาดพงศกรของกินเยอะครับตรงนี้
อ่า อ๋ออยู่ใกล้ๆตลาดวงศกรนะครับ
ใช่
อ๋อซึ่งถ้าใครมาไม่ถูกเนี่ยคุณเคฝากเบอร์ได้ไหม
เอาเป็นเบอร์โทรศัพท์064ครับ
ครับผม
868 9156
เดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอไว้ให้อีกทีนึง
เป็นเบอร์นี้ได้เลย ครับ
แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่โทรมาแล้วก็ถ้าเขาไม่รับก็รอนิดนึงนะบางทีอาจจะมีติดลูกค้าหน้าร้านเนาะ
ครับผม
ใช่ก็ติดต่อสอบถามได้ร้านเปิดวันไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ถ้าร้านผมจะเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ครับไม่ใช่ขอโทษทีครับ ร้านผมจะเปิดตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์ครับ
ก็คือเราหยุดวันจันทร์ใช่ไหมครับคือร้านปิดทุกวันจันทร์นะครับเปิดก็ประมาณสายๆกี่โมง
ใช่ครับ เปิด9:30ถึง2 ทุ่มครับพี่นิว
เปิด9:30ถึง2 ทุ่มแล้วก็ทางร้านเนี่ยคือลืมบอกรับซื้อด้วยนะไม่ได้ขายอย่างเดียว
อ่าใช่ครับ
คือหลายหลายคนก็อาจจะรู้ว่าผมก็จะขายเหมือนกันหลายๆคนอาจจะงงเฮ้ยเราก็ขายแล้วทำไมมาแนะนำ ไม่กลัวเราลูกค้าไปหาคือผมมองว่าคืออย่างคุณเคเนี่ยเราซื้อขายกันมานานผมค่อนข้างแบบสบายใจผมไม่ได้มองว่าเป็นศัตรูกันเลยผมบอกตรงนะคือหลายๆคนอาจจะงงถ้าเป็นคนอื่นคงไม่มานั่งโปรโมท คู่ต่อสู้ให้คนอื่นหรอกแต่นี้ผมเห็นว่าแบบเราซื้อขายกันมานานแล้วคือคุณเคคือแบบง่ายๆอ่ะยังไงก็ได้เราซื้อขายกันมาก็ไม่เคยมีปัญหา
อืมไม่มีครับพี่นิว
ใช่แล้วก็รู้สึกมันสบายใจก็เลยแบบยิ่งแบบเขามาเปิดหน้าร้านเราก็ยินดีด้วยแบบกับ คือก็ถือว่าโอ้ร้านสวยนะตกแต่งสวยอันนี้ใครเป็นคน built-in ครับเนี่ย
อ่า
ใครเป็นคนวางแบบอะไร
ไม่ถ้าเป็นเรื่องการออกแบบจะเป็นแฟนผมเป็นคนออกแบบให้ใช่ครับเขาจะเก่งเรื่องนี้ที่ออกมาได้สวยอย่างนี้ก็
ออกแบบ อ๋อ
แฟนเป็นคนออกแบบให้ครับ
สวยมากสวยมากมี chandelier ตรงกลางมีไฟมีอะไรถือว่าแบบ ออกแบบได้ดีวาง detail อะไรดีมากก็ร้านก็ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปกำลังดีและที่สำคัญก็จอดรถหน้าร้านได้ด้วย
ใช่ครับสามารถมาแล้วก็จอดหน้าร้านได้ยาว
จอดหน้าร้านได้ยาวๆเลยสะดวกมากนะครับก็เนี่ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือใครที่อยู่ละแวกกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเรามีบริการจัดส่งด่วนด้วยใช่ไหมครับ
ๆมีครับมีใช่
ก็รับของทันทีหลังจากโอนเงินภายในสักประมาณ 2-3 ชั่วโมง
ใช่ครับประมาณ
ก็จะเป็นบริการส่งพวก LINE MAN Lalamove อะไรพวกนี้เนาะ
ใช่ครับคุณนิว
ผมเองก็มีบริการอย่างนี้เหมือนกันก็ใครแต่ว่าของคุณเคเขาแน่นกว่าผมเยอะอย่างที่บอกผมทำเป็นอดิเรกนะครับแล้วก็คุณเคนี่ก็เปิดเต็มตัวละมีหน้าร้านละก็ทุกอย่างถูกต้องหมดทุกอย่างนะครับผมใครที่สนใจก็มาใช้บริการคุณเคได้นะฝากอีกทีนึงว่าร้านอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆเพิ่งเข้ามาดู
อ๋อครับก็ถ้ามาจากเส้นถนนลำลูกกานะครับจะอยู่ติดกับซอยลำลูกกา30ให้เลยมาหน่อยนึงครับจะเป็นถนนเฉลิมพงษ์ตรงเข้ามา200เมตรนะครับอยู่ซ้ายมือแล้วก็ถ้ามาจากเส้นตลาดนะครับพงศกรตรงสายใหม่ครับข้ามสะพานลอยมาอยู่ติดกับซอยร่มบุญ4ครับอยู่ขวามือครับผม
โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวคุณเคจะทำ หมุดลงใน Google Map
ใช่ครับจะได้เห็น
แล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมมาปักลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ให้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ